Toyota Yaris Ativ ใหม่นะครับ ต้องบอกว่า ทำให้ ลืมรุ่นก่อนไปแบบหมดสิ้นเลยนะครับ ลบภาพรุ่นก่อนออกไปแบบไม่เหลือเลย เพราะว่า Toyota ปรับคราวนี้แหมถูกใจนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการที่เป็นในโอกาส ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota Motor ประเทศไทยด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า นิยามก่อน ผมนิยามอย่างนี้เลยนะ เห็นภายนอก ไฟหน้าไฟท้าย เข้ามานั่งในห้องโดยสาร ถึงขั้นอุทานครับ นี่มันแคมรี่ย่อส่วน <laughs> นะฮะ ต้องบอกว่าถึงขั้นอุทานเลย ว่านี่มันแคมรี่ย่อส่วนหรือเปล่า เพราะว่าอะไร ดีไซน์ข้างนอกเนี่ยนะครับ ด้านหน้าด้านท้าย มันเหมือนแคมรี่จริงๆ โดยเฉพาะฝั่งท้ายนะ ด้านท้ายรถเนี่ย ผมมองยังไงแหมมันแคมรี่ชัดๆอ่ะ และยิ่งพอมานั่งในห้องโดยสารนะ ดูเด้ วัสดุหนังหุ้มอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ดูดี ดูพรีเมียม ดู luxury ดูหรูหรามากขึ้นเลยอ่ะ นะครับ ส่วนเรื่องที่เขาดีอยู่แล้วเนี่ยสำหรับ Yaris เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า เป็นเรื่องของความสนุกในการขับขี่ คือตั้งแต่ออกมาแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นพอเป็นตัว Yaris ปกตินะครับ หรือว่าเป็นลักษณะซีดานที่เป็น Yaris Ativ เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ เอ่อผมเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบก็คือว่า เรื่องของการเกาะถนน นะครับ เป็นรถเล็กเป็นรถอีโคคาร์ที่มีอัตราเร่งดี มีการเกาะถนนที่ดี นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอมาเป็นรุ่นใหม่ ไอ้ความโดดเด่นตรงนี้มันก็ยังคงอยู่ นะ เพราะฉะนั้นใครที่ ใช้รถแล้วกังวล หรือว่าใครที่กำลังอยากจะตัดสินใจและกังวลว่าเอ๊ะอัตราเร่งมันจะเป็นยังไงช่วงล่างมันจะเกาะถนนดีไหมผมบอกเลยว่า ในกลุ่มเดียวกันนะครับในคลาสนี้เนี่ย ผมว่า Yaris Ativ อยู่ระดับหัวหัว ไม่เป็นรองคู่แข่งก็แล้วกัน นะครับ ส่วนเรื่องของอัตราเร่งนี่แน่นอนอยู่แล้ว นะครับเหมือนเป็นกับ เอ่อ character ของรถของ Toyota ที่เขาจะทำให้มันมีการตอบสนองเรื่องของอัตราเร่งที่ดีนะฮะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือมีเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มีระบบโฮล นะฮะสำหรับการใช้งานในเมืองรถติดๆนี่ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกกดเอาไว้เมื่อย นะครับ ส่วน คนที่ ชอบในเรื่องของ ความบันเทิงนะครับ หน้าจออ่ะมีปรับมาให้พวงมาลัย multifunction อ้อ ต้องบอกก่อน อันเนี้ยเป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คนบอกโหรอ ไม่ นี่หมายถึงนี่ตัวท็อปไง เพราะนั้นเนี่ยแต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขามีเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนสามหมื่น อ่ะนะครับ เรียกว่าสี่ สี่รุ่นย่อยเนี่ย ระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปเนี่ย มันมีส่วนต่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ ใครที่อยากจะเลือกใช้งานแบบไหนเนี่ย ต้องไปไล่เรียงดูก่อนว่าออปชันนี้เราใช้ไหมนะครับ เอ่อ เรื่องของระบบที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาอันไหนเราใช้ไหม คือถ้าใช้อ่ะมันก็เหมาะสมคุ้มค่า แต่ถ้าไม่ได้ใช้ คุณต้องการแค่ความคล่องตัว คุณต้องการแค่การเกาะถนนที่ดี อัตราเร่งที่ดีนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว คุณก็เลือกใช้ตามรุ่นที่มันเหมาะสมกับงบประมาณกับความต้องการของคุณเท่านั้นเองนะครับ อีกอันนึงผมจะบอกว่าการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ย เออ นอกนอกจากเรื่องของอัตราเร่งอัตราเร่งการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้น เข้าโค้งยูเทิร์นปั๊บโอ้นิ่งใช้ได้นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยก็ดีนะฮะ อ่าเวลาขับขี่ใช้งานเนี่ยพวงมาลัยที่มัน firm firm น้ำหนักดีเนี่ยไม่เบาไม่ไม่หวิวเนี่ย มันทำให้คนขับไม่เครียดด้วย แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกถือว่ายกระดับนะครับ ใครที่มองอาจจะมองว่าเป็นกลุ่มรถเล็กกลุ่มอีโคคาร์นะแต่วันนี้ต้องบอกว่า Toyota Yaris Ativ นั้นล้างภาพนั้นไปก่อนนะครับ เหมือนที่ผมบอกผมยังยืนยันนะสำหรับผมนี่คือ Camry ย่อส่วนครับ เพราะว่านอกจากรูปลักษณ์ภายนอกภายในแล้วผมว่าเรื่องของ feeling การขับนะครับ การขับขี่ที่ได้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ถือว่าถ่ายทอดมาจากตัวใหญ่รุ่นพี่อย่าง Camry ได้ดีทีเดียวครับ สำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ ต้องบอกว่ามาคราวนี้นั้นพลิกโฉมไปเลยนะครับ น่าสนใจมากขึ้นเยอะนะครับ จากเดิมนั้นอาจจะมีกลิ่นอายมีภาพของความเป็นรถอีโคคาร์นะฮะแต่มาคราวนี้ต้องบอกว่าแหมมันดูเป็นรถ city car ที่ดู luxury ดูพรีเมียมแล้วมีให้เลือกครับ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ มาจนถึงตัวนี้คือตัวท็อป Premium Luxury หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะเห็นว่าส่วนต่างระหว่างตัวเริ่มต้นมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย แต่ตัวเริ่มต้นมาจนถึงตัวท็อปเนี่ยมีส่วนต่างต้องบอกว่าประมาณแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ถามผมว่าสิ่งที่มันต่างไปสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคืออะไร คือเรื่องของระบบ คือเรื่องของความหรูหราอุปกรณ์อะไรภายในต่างๆ ที่มันใส่เข้ามาให้ค่อนข้างเยอะ ถ้าจะเอาความคุ้มค่าก็เลือกไล่เรียงเลยครับ เลือกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ห้าแสน กว่าบาท แล้วเราไปดูซิว่าออปชั่นไหนแบบไหนที่เราได้ใช้มันเหมาะกับเรา แต่ถ้าบอกว่าอยากได้ครบๆ ทุกอย่างมันตอบโจทย์ อยากได้ที่มันสมบูรณ์เต็มที่ที่สุด ก็ตัวนี้แหละครับ Premium Luxury รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับ หนึ่ง ห้องโดยสารนะครับเป็นรถที่ผมบอกแล้วมันไม่ได้มีมาในไม่แบบไม่เป็นอีโคคาร์แล้วมันมาเป็น city car คือเป็นห้องโดยสารที่นั่งสบายนะครับแล้วก็มีความหรูหราในระดับของรถแบบนี้นะครับสองความสนุกในการขับขี่ ตั้งแต่ Yaris ตัวก่อนแล้วนะครับต้องบอกว่า Toyota ทำช่วงล่างให้เกาะถนนดีขับขี่ได้สนุกอัตราเร่งดีครับเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยต้องบอกว่าขับแล้วสนุกดีทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเก็บเสียงในห้องโดยสารที่เอ้ยผมว่าดีขึ้นนะครับดูต้องบอกว่ายกระดับจากรุ่นเดิมมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่ถ้าบอกว่าจะไม่ชอบนะครับอาจจะในเรื่องของ เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆนะครับ ตัวแปรสำคัญเลยคือเรื่องของยาง นะครับผมมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญอาจจะต้องเลือกเอ่อรุ่นยางหรือว่าซีรีส์ยางที่มันเหมาะสมกับการขับขี่ซะหน่อยแต่ว่าถ้าเน้นเรื่องความคุ้มค่าถ้าเน้นเรื่องของการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วแล้วก็เขาเซ็ตมาให้แบบนี้ต้องบอกความเร็วเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่สบายๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะมีรถที่ใช้งานแบบคุ้มค่าประหยัดน้ำมันและที่สำคัญเลยคือคล่องตัวขับสนุกครับ
เป็นยังไงครับผมบอกแล้วว่าน่าสนใจกันคนละแบบครับถ้าจะต้องการรถที่กระทัดรัดคล่องตัวก็ Toyota Yaris Ativ ครับขับในเมืองคล่องตัวประหยัดน้ำมันแล้วก็สนุกนะครับในเรื่องของการขับขี่แต่ถ้าเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เครื่องยนต์เบนซินตัวนี้นะครับต้องบอกว่าล้านกว่าๆก็อยู่ในระดับเดียวกับพวกรถอเนกประสงค์พวก พี พี วี ทั้งหลาย Mazda ไม่มี พี พี วี Mazda มี ซี เอ็กซ์ แปด มาเป็นตัวเลือกครับท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับ ทั้งปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากจะรู้รายละเอียดอะไรอยากให้เราไปขับรถไปไหนรุ่นอะไรขี่รถอะไรไปเที่ยวที่ไหนแนะนำร้านอาหงอาหารที่พงที่พักแนะนำบอกกันมาได้ครับทางช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ก็ดีนะครับหรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ทาง เอส เอ็ม เอส ต่างๆก็ดีส่งมาบอกได้ครับสะดวกทางไหนส่งบอกทางนั้นผมและทีมงานเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ